สวัสดีนะคะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Toeyly แม่หมอออนไลน์วันนี้นะคะ เสียงของแม่หมอเริ่มปกติและ แม่หมอก็รู้สึกว่าหายดีแล้วนะคะก็ยังชั่วขึ้นแล้วก็กลับมาทำคลิปให้ทุกๆคนได้เลือกสำรับไพ่กันอีกเช่นเคยนะคะก็มีไพ่ทั้งหมดนะคะ3สำรับนะวันนี้นะคะ มาให้ทุกๆคนได้เล่นได้เลือกกันอีกเช่นเคยนะคะ กับหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะใครก็ตามนะที่คุณคิดถึงที่ยังคงแบบว่าติดตรึงในใจของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ ความรู้สึกของเขาครั้งสุดท้ายนะคะที่มีต่อคุณหลังจากที่ได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ vs ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณปัจจุบันนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะยังคงเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนไปแล้วอะไรยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูกันเลยค่ะเหมือนเดิมนะคะเลือกสำรับไพ่ที่คุณคิดว่าชอบและดึงดูดสายตาของคุณมากที่สุดได้เลยเริ่มตั้งแต่นี่นะคะน้องคนนี้นะสีขาวนะคะทางซ้ายมือสุดเป็นสำรับที่1ค่ะ ตรงกลางสำรับที่2นะคะ และสำรับนี้นะคะขวามือสุดเป็นสำรับที่3นะคะให้ตั้งจิตตั้งสมาธินะคะนึกถึงหน้าคนคนนั้นนะคะคนที่คุณคิดถึงนึกถึงอยู่นะแล้วก็ส่งพลังงานมายังไพ่ได้เลยค่ะ โอเคถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละสำรับเลยไป มาค่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับนี้นะคะนี่นะชาวสำรับแรกนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่า ความรู้สึกครั้งสุดท้ายนะคะของเขานะที่มีต่อคุณหลังจากที่ เลือกที่จะจบความสัมพันธ์แล้วก็ห่างๆกันไปนะคะ vs ความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณณปัจจุบันเป็นยังไงเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นแม่หมอขอดู ความรู้สึกของเขาครั้งสุดท้ายที่มีให้กับคุณก่อน เขารู้สึกยังไง ความรู้สึกครั้งสุดท้ายของเขานะคะที่มีต่อคุณ แม่หมอขอ5ใบค่ะ ความรู้สึกครั้งสุดท้ายนะคะของคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนึกถึงนะคะที่เขามีต่อคุณนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะแม่หมอขอ5ใบค่ะThe Tower จบจริงๆเลยนะ <laughs> ความรู้สึกครั้งสุดท้ายจบก็คือแบบจบจริงๆเลยThe Magician ว้าวFive of Swords แปลว่าคุณกับเขานี่ต้องจบกันแบบไม่ค่อยสวยอะไรแบบนี้ไหม Nine of Pentacles 9เหรียญ และ Eight of Pentacles 8เหรียญ มาโอเค แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณกับเขานะคะ อาจจะจบกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อาจจะแบบจบกันแบบกระทันหันนะคะ หรือว่าจบกันแบบว่า มีปัญหาหรือแบบทะเลาะอะไรกันอย่างรุนแรงเลยค่ะ อาการของเขานะตอนที่เขานะคะ ครั้งสุดท้ายที่เขามีต่อคุณนะคะ ชาวสำรับเนี่ยที่ตัดสินใจที่จะ จบแยกจบความสัมพันธ์กันไปคือเหมือนเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอ่ะถ้าแม่หมอจะบอกว่าเขาค่อนข้างมีความยินดีจะได้ไหม มีความยินดีที่แบบว่าที่เลือกที่จะเดินออกไปจากคุณหรือจบไปจากคุณอะไรแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้รู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกอะไรเลยทีเนี้ยความรู้สึกของเขาที่แม่หมอเห็นน่ะเขาอาจจะรู้สึกแบบว่า ให้เรื่องของเราน่ะมันจบกันไปแบบนี้ดีและมันคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะว่าถึงอยู่กันไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าชาวสำรับเนี่ยตอนที่พวกคุณจบกันน่ะมันคงจะถึงขีดสุดแล้วแหละ มันคงถึงขีดสุดมันคงถึงที่สุดแบบที่สุดแล้วที่จะต้องจบแยกอะไรประมาณนี้ค่ะจนแบบอาจจะยื้อหรือลั้งกันมาจนเยอะแล้วอ่ะจนแบบว่ามาถึงจุดที่มันยื้อหรือลั้งไม่ได้แล้ว เนี่ยค่ะแล้วตัวคุณเองก็เช่นกันนะแม่หมอมีความรู้สึกว่าอาจจะทั้งคู่เลยทั้งคุณและเขาเลยค่ะ มีความรู้สึกที่แบบว่า ไม่ได้แบบค่อยอะไรมากมายคือจบก็จบอะไรแบบนี้ค่ะไม่ได้ซีเรียสหรือแบบไม่ได้เศร้าไม่ได้เสียดายอะไรความสัมพันธ์เลยคือแบบว่าคิดว่าเราต้องจบอะยื้อไว้มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยก็คือความรู้สึกของเขานะครั้งสุดท้ายหลังจากที่จบความสัมพันธ์กับคุณหรือมันอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบอารมณ์เดี๋ยวนั้นหรือเปล่าที่แบบว่า โกรธมากหรือทะเลาะกันหนักมากอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบว่าต่างคนต่างแยกโดยที่ไม่ได้รู้สึก เศร้าหรือว่ารู้สึกเสียใจอะไรเลย โอเคก็ประมาณนี้นะคะความรู้สึกของเขานะ ครั้งสุดท้ายนะคะอันนี้คือความรู้สึกครั้งสุดท้ายที่เขาเนี่ยนะคะแล้วคุณเดินออกมาจากกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาตอนนี้ล่ะ แล้วความรู้สึกของเขาตอนนี้ล่ะคะที่มีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง มันยังคงแบบว่าไม่รู้สึกรู้สาหรือว่าเสียดายอะไรเหมือนเดิมอยู่ไหม แม่หมอขอ5ใบค่ะTen of Cup 10ถ้วยความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นไงบ้าง The Hermit อัศวินถือถ้วยThe Lover แม่หมอว่าเขาน่าจะ move on แล้วล่ะ Queen of Pentacles อ่ะโอเค อ่ะเขาอ่ะ ก็เป็นความรู้สึกเหมือนเดิมเปียบเลย เพียงแต่ว่าเขานะคะยังคงเก็บคุณไว้ในความรู้สึกในความทรงจำของเขาอะค่ะ เก็บไว้ในความรู้สึกในความทรงจำเป็นคนคนหนึ่งอะเป็นคนคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยได้พบได้เจออะไรแบบเนี้ยไม่ลืมอะค่ะเขาก็ไม่ลืมคุณยังเก็บคุณไว้แต่ว่า เขาคนนี้น่าจะ move on ไปแล้วน่าจะ move on มีการแบบว่า ไปสร้างไปเขาเรียกอะไรเดินหน้าความสัมพันธ์กับใครคนใหม่แล้วอะไรเงี้ยค่ะคือเขาอาจจะไปสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นไปแล้วอะไรแบบเนี้ยmove on ไปแล้วโดยที่แบบว่าอาจจะไม่ได้มานึกถึงคุณหรือว่านึกเสียดายคิดถึงคุณอะไรแบบนี้อีกแล้วค่ะจะมีให้คุณนะคะก็เพียงแต่ความทรงจำดีๆที่ยังคงเก็บไว้ในใจนะคะแค่นั้นแต่โดยสถานะของเขาค่ะโดยแบบว่าชีวิตของเขาอะไรแบบนี้เขานะคะน่าจะไปเริ่มใหม่ไปมี move on ไปแล้วนะคะประมาณเนี้ยคนคนนี้แม่หมอมองว่า อ่ะก็น่าจะไม่ได้คิดอะไรถึงคุณแล้วละกัน คือแบบอาจจะไม่ได้หมกมุ่นหรือความคิดส่วนใหญ่นึกถึงคุณหรือมานึกได้นึกเสียดายอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแม่หมอคิดว่าแต่เขาก็ไม่ลืมคุณนั่นแหละเขาก็ยังคงเก็บคุณไว้ในความทรงจำแค่นั้นนะคะแค่เป็นคนที่เคยผ่านมาเป็นคนที่ไม่มีทางลืมหรอกเป็นสิ่งดีๆคนหนึ่งที่เคยเข้ามาในชีวิตแค่นั้นที่ความทรงจำของเขาที่มีเกี่ยวกับคุณนะคะหลงเหลืออยู่ใช่ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนคนนี้ค่ะโอเค ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็อาจจะแบบยังรู้สึกดีกับคุณแต่ว่าคือทางเขาเรียกว่าอะไรทางแบบ ในความเป็นจริงอ่ะในความเป็นจริงคือเขาน่าจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆไปแล้วไปมีรักใหม่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนะโอเค เดี๋ยวทีนี้แม่หมอขอดู ลัคนาราศีกันบ้างดีกว่าค่ะไม่อินไม่ซีเรียสนะคะย้ำทุกครั้งนะว่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าเรื่องราวตรงกับคุณนะคะก็ขอให้รับพลังงานดีๆจากไพ่ไปนะคะแต่ถ้าไม่ตรงก็ลองไปเลือกสำรับใหม่ดูนะคะหรือไม่ก็มารับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะ มาฟังแม่หมอเล่าเรื่องราวความรักของใคร คนใดคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวความรักของใคร ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะอันนั้นจะเป็นดวงชะตาของคุณ 100% นะคะตามวันเดือนปีเกิดนะเปอร์เซ็นต์ที่จะตรงนะคะก็ค่อนข้างสูงกว่า มา ราศีที่อาจมีความเกี่ยวข้องนะคะก็อาจจะมีชาวราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ มีชาวราศีตุลธาตุลม และมีชาวราศีกันธาตุดินค่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวสำรับนี้นะนี่คือราศีของพวกคุณค่ะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่หนึ่งนะคะแม่หมอก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังแม่หมอนะคะแม่หมอก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใดๆให้แม่หมอก็ตามแต่ด้วยนะถือว่าเป็นกำลังใจและค่าครูให้กันเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ถ้าอยาก support ช่องเพียง9บาทก็ทำได้เช่นกันหรืออยากจะดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์มาได้เลยอ่ะโอเค แม่หมอเป็นคนที่ค่อนข้างตอบแชทไวมากนะทุกคนอ่ะ วันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชาวสำรับที่2นะคะ อ่ะมาค่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่2นะคะนี่นะชาวสำรับนี่นะ เรามาดูกันเลยนะคะคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนึกถึงนะ ความรู้สึกของเขานะคะครั้งสุดท้ายหลังจากที่ได้ จบความสัมพันธ์กับคุณไปนะคะแยกย้ายกันไป vs ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูความรู้สึกครั้งสุดท้ายก่อนละกันค่ะที่เขามีต่อคุณนะคะหลังจากที่จบตัดสินใจที่จะแยกกันจบความสัมพันธ์กันไปความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรคะ แม่หมอขอ5ใบค่ะ ความรู้สึกครั้งสุดท้ายของเขานะคะที่มีต่อคุณหลังจากตัดสินใจแยกกันนะคะคือเป็นความรู้สึกยังไงอ่ะ3เหรียญLover ว้าวได้ Lover ด้วย2เหรียญQueen of Cups The Sun โอเค คือแม่หมอต้องขอบอกว่า ตอนที่ความรู้สึกครั้งสุดท้ายใช่ไหมที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปแม่หมอว่าเขายังรักคุณอยู่นะ ยังรักคุณอยู่แล้วเขามีความเหมือนอยากจะพยายามประคับประคองให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันสามารถไปกันต่อได้ สามารถไปกันต่อได้อะไรแบบเนี้ย เขาเหมือนยังอยากยื้อไว้นะยังอยากยื้อไว้ยังไม่อยากให้จบไม่อยากให้ขาดอะไรเงี้ยแล้วแม่หมอว่าตัวคุณเองก็ยังรักเขาอยู่เหมือนกันแต่แม่หมอไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรที่ทำให้คุณตัดสินใจที่จะจบแยกกับเขาอะไรเงี้ย แม่หมอว่าเขายังรักกันอยู่แล้วเขาสามารถคุยกับคุณได้นะเขาคือในใจเขาเหมือนเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่เขาก็จะคิดว่าถึงแม้ว่าเราอ่ะจะแยกจากกันไปจะไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วแต่เราก็ยังสามารถเป็นเพื่อนนะเป็น ที่ปรึกษาหรือเป็นคนที่สามารถพูดคุยกันได้ตลอดติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดถ้าคุณมีเรื่องอะไรเงี้ยคุณสามารถไปขอความช่วยเหลือเขาได้ แม่หมอว่า ชาวสำรับเนี่ยเหมือนยังมีความรักต่อกันอยู่แต่ทำไมถึงเลือกที่จะจบแยกกันอะไรอะตรงนี้แม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนนะเนาะว่าเป็นเพราะอะไรดีไม่ดีชาวสำรับนี้อาจจะมีลูกกันแล้วด้วยก็ได้นะคะบางพลังงานนะบางพลังงานในสำรับนี้นะคะอาจจะมีลูกกันแล้วด้วยก็ได้ เนี่ยแหละค่ะก็ประมาณนี่แหละความรู้สึกเขาครั้งสุดท้ายนะคะที่มีต่อคุณเดี๋ยวทีนี้แม่หมอขอดูแล้วความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง จะเปลี่ยนแปลงไปไหมคะหรือว่ายังเหมือนเดิมอยู่ แม่หมอขอ5ใบค่ะ3ดาบ The Devil ผิดหวัง แสดงว่าตอนนี้ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งมีรักใหม่ไปแล้วแน่เลยอะ ความรู้สึกตอนนี้คุณไปมีรักใหม่แล้วหรือเปล่าคะ ถ้าคุณน่ะถ้าตัวคุณมีความรักครั้งใหม่ไปแล้วว่าเขาค่อนข้างเจ็บปวดหัวใจนะเราก็เหมือนกับว่าอยากจะมาหาคุณอะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่ว่าคุณมีคนใหม่ไปแล้วแล้วก็ด้วยความถูกต้องอะไรแบบเนี้ย ก็เขาก็เลยทำไม่ได้แต่เขาค่อนข้างเจ็บปวดหัวใจมากๆเลยหรืออีกในหนึ่งนะอันนี้แม่หมอจะขอพูดอีกกรณีหนึ่งแล้วกันนะคะจะขอพูดแบบโดยรวมหลายๆกรณีหรืออีกกรณีหนึ่งเขาโคตรอยากมาหาคุณเลยคุณนึกออกว่าเขายังคงไม่ลืมคุณเลยตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ไปอ่ะคือตอนนั้นน่ะแม่หมอมีความรู้สึกว่าอารมณ์ของเขาอ่ะมันยังดีกว่าตอนปัจจุบันเนี่ย เหมือนกับว่าเขายิ่งอยู่ห่างจากคุณยิ่งจบความสัมพันธ์กับคุณเขายิ่งเศร้ายิ่งลืมคุณไม่ได้อะไรแบบนี้ไปกันใหญ่เลย แล้วมันเหมือนมีความยึดติดกับคุณอะไรเงี้ยมีความยึดติดมีความเจ็บปวดหัวใจแต่ว่าด้วยความที่ว่าทำอะไรไม่ได้ไงทำอะไรไม่ได้ต้องมีความถูกต้องมีเหตุผลอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับคุณได้อีกแล้วอะไรเงี้ยอันเนี้ย ก็ประมาณเนี้ยหรือว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วอันนี้ก็ดูได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะดูได้อีกแบบหนึ่งนะก็คือบางทีเขาคนนั้นอาจเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก่อนที่จะมารู้จักกับคุณด้วย ก่อนมารู้จักกับคุณด้วยแล้วทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เป็นไปไม่ได้ไงแล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าจำต้องแยกจากคุณโดยที่ยังรู้สึกรักรู้สึกดีกับคุณอยู่แล้วพอมาตอนเนี้ยด้วยความที่ว่าตัวเองอ่ะก็มีครอบครัว แล้วก็คืออยากมาหาคุณมากแต่ทำไม่ได้ด้วยความเป็นด้วยความถูกต้องด้วยความมีเหตุผลอะไรต่างๆที่ต้องรักษาเอาไว้ทำให้เขาต้องรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากแล้วก็เสียใจ แต่แม่หมอว่าน่าจะเป็นตัวคุณมากกว่าที่มีคนใหม่แล้วหรือเปล่าเลยทำให้เขารู้สึกแบบนี้ ขึ้นมาได้ก็คือเขา คือก็ไม่รู้คุณหรือเขาว่าถ้าเป็นตัวคุณนะถ้าเป็นตัวคุณมีครอบครัวแล้วว่าเขาก็จะแบบว่า ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะก็คือจำต้องปล่อยคุณไปอ่ะ แต่ว่า มีอารมณ์ที่แบบยึดติดนึกถึงแล้วก็ผิดหวังเศร้าอะไรแบบนี้ยังลืมไม่ได้ลืมไม่ลงอะไรประมาณทำใจไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับ ความรู้สึกของเขานะคะณปัจจุบันที่มีต่อคุณโอเคเป็นไงบ้างคะพอฟังแล้วใช่เรื่องราวของคุณไหมถ้าใช่เม้นบอกแม่หมอได้นะคะ สำหรับวิดีโอเนี่ยแม่หมอคิดว่ามันน่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนแม่หมอรู้แล้วว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร ที่ทำให้วิดีโอแม่หมอนะคะต้องถูกจัดหมวดหมู่ไปแต่แม่หมอแก้ไขและแม่หมอรู้แหละ โอเคทีนี้แม่หมอขอดูลัคนาราศีหน่อยนะคะ3ราศีที่อาจมีเกณฑ์มีอิทธิพลต่อชาวสำรับนี้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นดวงชะตาของเรานะคะจริงๆนะ อันนั้นจะเป็นดวงชะตาของคุณ 100% ตามวันเดือนปีเกิดนะคะจะมีความถูกต้องและแม่นยำมากกว่า การเข้ามาดูคลิป แบบนี้นะคะโอเคก็จะมีชาวราศีธนูธาตุไฟค่ะ มีชาวราศีมีนธาตุน้ำ และมีชาวราศีพฤษภธาตุดินค่ะ นี่ก็คือ3ราศีที่อาจมีเกณฑ์มีอิทธิพลนะคะต่อพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างคะโอเคก็ประมาณนี้เนอะสำหรับ ชาวสำรับที่2นะคะแม่หมอก็ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับฟังรับชมแม่หมอนะคะแม่หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะแล้วก็ถ้าอยาก support ช่องเพียง9บาทก็สามารถทำได้เช่นกันอยากดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์มาได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะคะคลิปหน้าหัวข้อหน้าสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชาวสำรับที่3เลยค่ะ สวัสดีนะคะชาวสำรับที่3นะนี่นะคะชาวสำรับนี้คนที่เลือกสำรับนี้นะคะเรามาดูกันเลย วันนี้เราจะไปเช็คพลังงานนะคะความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นกันนะคะ ความรู้สึกของเขาครั้งสุดท้ายที่มีต่อคุณนะคะก่อน ตัดสินใจจบแยกกันมานะคะ vs ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณปัจจุบันอะ แม่หมอขอดูความรู้สึกของเขานะคะครั้งสุดท้ายหลังจากที่ตัดสินใจจบแยกกับคุณมาก่อนค่ะแม่หมอขอ5ใบ ครั้งสุดท้ายที่เขาจบกับคุณเขารู้สึกยังไงบ้างคะ แม่หมอขอ5ใบค่ะWheel of Fortune Four สี่ดาบ Four of Swords Page of Wands The Star Seven of Pentacles โอเค แม่หมอว่าคนคนเนี้ย เหมือนออกแนวเป็นคนยอมรับความจริงอะค่ะหรือไม่คุณกับเขาอาจจะจบกันด้วยดีก็ได้ อาจจะแบบจบกันด้วยดีโดยที่ว่าเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายอะไรแบบนี้แล้วเหมือนกับว่าตกลงกันดีแล้วว่าเราต่างคนนะคะ ต่างจะแยกกันนะคะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของกันและกัน เหมือนออกแนวยอมรับความเป็นไปอะความเป็นไปว่า เราคงมาสุดทางเราคงมาได้แค่นี้ เราคงมีดวงชะตาร่วมกันแค่นี้อะไรแบบเนี้ยเหมือนออกแนวเข้าใจอ่ะ ถามว่าเจ็บปวดไหมค่อนข้างเจ็บปวดหรอกแต่ก็ไม่เจ็บปวด จนถึงขั้นแบบแสนสาหัสอะไรขนาดนั้น คือเรื่องความเจ็บอะคือมันก็เจ็บอยู่แล้วอะเป็นธรรมดาที่แบบว่า คนที่เคย รักกันอยู่ด้วยกันผูกพันกันใช่ไหมวันหนึ่งมันถึงคราวที่แบบต้องเปลี่ยนสถานะต้องแยกจากกัน มันก็มีความเจ็บอยู่แล้วเป็นธรรมดานะคะเจ็บแต่เป็นความเจ็บที่ยอมรับความจริงอะไรเงี้ย แม่หมอว่าชาวสำรับเนี่ยพวกคุณนะคะเหมือนมีการตกลงอะไรกัน เรียบร้อยแล้วนะว่าเราจะจบนะเราจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองอะไรเงี้ยของแต่ละคนอะไรแบบเนี้ยไม่ได้มีความโกรธไม่ได้แบบว่าทะเลาะหรือผิดใจอะไรกันแล้วตัวเขาเองก็เหมือนเข้าใจตัวเขาเองก็เหมือนเข้าใจแต่เขาก็ยอมรับ เป็นอารมณ์ที่เหมือนเข้าใจกันนะคะตกลงกันแล้วอะไรประมาณนี้เฉยๆไม่ได้อะไรมากแต่ก็มีความเจ็บปวดในใจแต่เป็นความเจ็บปวดที่ยอมรับความจริงอะไรแบบนี้ค่ะยอมรับได้ แล้วถึงทีนี้เรามาดู แล้วความรู้สึกของเขาตอนนี้เหรอคะ ความรู้สึกตอนนี้ที่เขามีต่อคุณล่ะคะมันเป็นยังไงบ้าง แม่หมอขอ5ใบค่ะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณล่ะคะมันเป็นอย่างไรบ้างThe Death มี The Death นะคะใบแรก King of Swords อัศวินค่ะอัศวินถือดาบ Ten of Wands The Star และ The Hangman ว้าว แม่หมอว่าเขาอ่ะ ออกแนวรู้ตัวช้าอีกแล้ว ตอนที่แยกจบจากคุณไปอ่ะมันก็เหมือนไม่ได้คิดอะไรหรอกมันก็เหมือนโอเคเข้าใจแต่พอเวลาผ่านไปเหมือนเขา เหมือนเริ่มมีความเจ็บปวด เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยมันเหมือนเหงาขึ้นเหงาขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะคุณนึกออกไหม จากที่มีความสุขอะมีความสุขอยู่ก็เฮ้ยอยู่ๆก็แบบว่า มันจบแล้วจริงๆหรอวะอะไรแบบเนี้ยมันจบแล้วจริงๆหรอวะทั้งที่เขาก็เหมือนกับว่า พยายามนะพยายามที่จะไม่คิดไม่อะไรอย่างเงี้ย พยายามที่จะแบบทำใจให้ได้ที่จะแบบยอมรับความจริงทำตัวเองให้มีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันก็ทำไม่ได้ มันในใจอ่ะมันยังคงมีความเจ็บปวด ในใจอยู่ตลอดเวลาเรียนอะไรแบบนี้ยังคงแบบเจ็บปวด ยังคงคิดว่า อ๋ออันนี้ไม่ใช่ The Death นะคะอันนี้เป็น The Devil นะคะแม่หมอดูผิดค่ะต้องขออภัยด้วยเป็น The Devil โอเค <coughs> ยิ่งเริ่มรู้สึกเหมือนกับแบบ คิดถึงแล้วมันลืมไม่ได้มันเหมือนคนยึดติดอ่ะคุณนึกออกไปยึดติด ในความรู้สึกยึดติดในความทรงจำเก่าๆอะไรแบบเนี้ยยังคงเฝ้าคิดเฝ้าอะไรอยู่นั่นแหละย้ำคิด อยู่นั่นแหละคิดวนไปวนมาอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยแต่เขาก็พยายามนะเขาพยายามตัดแล้วค่ะพยายามตัดแล้วแต่ทำไม่ได้พยายามที่จะยอมรับความจริงแล้ว เขาก็พยายามทำตัวเองให้มีความสุขและพยายามคิดว่าเฮ้ย เราต้องยอมรับความจริงดิคือพยายามคิดให้เหมือนตอนแรกอะ ตอนแรกที่จบกับคุณไปอะแต่ว่ามันก็เนาะ ความเหงาความเศร้าอะไรมันก็ชอบเข้ามาแทรกแซง ในหัวใจของเขาอะไรแบบนี้ค่ะแอบเศร้านะคะแอบเศร้าคนนี้แม่หมอว่าแล้วก็ค่อนข้างคิดมากด้วย โอเคก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ธรรมดาแหละเนอะมันก็ <laughs> คนเคยรักเคยมีความผูกพันกันมันก็ จะให้ลืมเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะมันก็ต้องใช้เวลาเนอะเรื่องแบบนี้มันแล้วแต่ความเข้มแข็งทางจิตใจของแต่ละคนนะคะแม่หมอว่า แล้วแต่วิธีคิดของแต่ละคนนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวทีนี้แม่หมอขอดูลัคนาราศีหน่อยค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นดวงชะตาของเรา 100% นะ ไม่อินไม่ซีเรียสรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ อาจจะมีนะคะชาวราศีตุลธาตุลมค่ะ ชาวราศีกันธาตุดินและชาวราศีธนูธาตุไฟจ้า นี่ก็อาจจะเป็น3ราศีนะคะที่อาจมีเกณฑ์มีอิทธิพลนะคะต่อเช้าสำรับที่3นะสำรับสุดท้ายระหว่างอัดคลิปก็อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรเข้ามารบกวนบ้างอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าบ้านแม่หมอก็แบบว่าเหมือนกับว่าติดถนนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะแบบมีรถมีอะไรสัญจรบ้างเล็กน้อยอะไรแบบนี้เนาะก็ต้องขออภัยด้วยถ้าบางครั้งมีเสียงอะไรเข้ามาแทรกแซงอะไรอย่างนี้นะอ่ะโอเควันนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการเข้ามารับฟังรับชมแม่หมอนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจและค่าครูให้กันเล็กๆน้อยๆหรืออยากจะ support ช่องเพียง9บาทก็ทำได้เช่นกันอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาได้เลยตลอดเวลานะคะถ้ากลางคืนแม่หมออาจจะไปตอบเช้าเลยอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าแม่หมออาจจะเข้านอนแล้วอะไรเงี้ยถ้าใครทักมาเกิน5 ทุ่ม เที่ยงคืนอะไรเงี้ยคือแม่หมอจะไม่ตอบแล้วแต่ว่าถ้าทักมาในเวลาปกติเงี้ยแม่หมอค่อนข้างตอบเร็วนะแม่หมอค่อนข้างตอบแชทเร็วไม่ค่อยชอบดองแชทอะค่ะ โอเควันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีมากๆเลยค่ะ